ตอนที่เข้ามาเรายังไม่มีทีมออกบูธของตัวเองเลยต้องติดต่อหาซัพพลายเออร์เข้ามาช่วยดูแลในส่วนตรงนี้ด้วย
เราไม่สามารถที่จะจ้างประจำได้ทั้งหมด ก็จะมีเด็กพาร์ทไทม์นะคะเข้ามาเติมเต็มในส่วนของงานด้านบริการของเรา
OneChat เองเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพก็มีพนักงานกันอยู่ไม่กี่คนพาร์ทไทม์ก็มาช่วย support ดูแลลูกค้าลงทะเบียนลูกค้าในงานสัมมนา
เวลาที่เราออกงานเรามีปัญหาค่อนข้างเยอะเราจะหาน้องมาช่วยงานเราได้ยังไงเราไม่สามารถที่จะหาเด็กมาทำงานให้เราได้
พาร์ทไทม์เนี่ยในอายุที่ยังไม่มากเนี่ยนะครับเขาจะมีไฟ
เป็นการเติมเขาเรียกว่าเป็นการเติมเต็มในจำนวนคนที่เราขาดในแต่ละวัน
มีเครือข่ายที่เยอะมีช่องทางที่แปลกใหม่แล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการประชาสัมพันธ์เข้ามาช่วยได้เยอะ ครับ
เราได้คุยกับเจ้าหน้าที่ Daywork จากเดิมที่เราต้องคุยผ่านแอปมันไม่สะดวกหลังจากที่เราได้ใช้ Daywork เห็นความต่างเราได้สื่อสารกับน้องๆทีมงานที่ค่อนข้างน่ารักพยายามเข้าใจว่าต้องการอะไร
เริ่มจากจุดที่นานาเห็นบอร์ดงานของ Daywork ก่อนค่ะ แล้วนานาก็ add ไลน์ แอดของ Daywork ไป เริ่มต้นสมัครงานก็โหลดแอปพลิเคชันของ Daywork ก็ทำให้นานารับงานจาก Daywork มาเรื่อยๆค่ะ
Daywork ไปจัดบูธที่มอ เราก็ไปหยิบใบปลิวมาสแกน คิว อาร์ code แล้วเราสมัครงานเข้ามา หลังจากนั้นก็ทำงาน Daywork มาตลอดเลยค่ะกับ Daywork จริงๆ ไม่กลัวโดนหลอกนะคะหนึ่งก็คือความน่าเชื่อถืออ่ะมันมีอยู่แล้ว เพราะว่ามันมาจากที่มอเรา อาจารย์น่าจะสกรีนมาเป็นอย่างดี แล้วสองก็คือหลังจากที่ได้ทำงานมา ก็มันเหมือนแบบเราได้ประสบการณ์ได้อะไรมากขึ้น มันก็ได้เงินปกติแล้วเราก็แบบไปทำงานมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
แล้วก็จะเป็นพนักงานขาย แล้วจะมีงานในออฟฟิศ
มีวงในค่ะ มีคีย์ข้อมูล แล้วก็มียืนบูธก็ทำเป็นฟรีแลนซ์ทำอยู่กับ Daywork เหมือนเดิม รู้สึกว่าเขาจัดการระบบดีนะคะจะไม่มีปัญหาเลยอะค่ะ อยากให้ลองค่ะ ครั้งแรกที่เราได้ทำแล้วก็แบบยังลังเลเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะมาทำคือทุกอย่างมันต้องลอง มันต้องเริ่มจากศูนย์อะ
ทำในหลาย ๆ อย่างจะได้แบบประสบการณ์เป็นสิบแล้วก็ได้
เราให้เวลากับลูกค้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ใช่งานหลักของเรา เช่นการหาน้องๆมาช่วยงานนะผมว่าผู้ประกอบการเนี่ยควรมองหา professional อย่าง Daywork มาช่วยงานเรา ประหยัดเวลาทำให้เราโฟกัสงานได้ แล้วก็ที่สำคัญคือคุ้มค่าครับ